เอิญปั๊มนมมาเยอะมากแล้วคือไฟดับค่ะ เมื่อเช้าไฟดับนมที่เอิญปั๊มเป็นสิบสิบถุงทิ้งหมดแล้ว คิวเปิดดู
โอ้ยเตงจริงเหรอไฟดับเมื่อเช้าเนี้ย
ใช่ อืม
แล้วคืออันนี้คือมันต้องดับไม่ได้ไงมันต้องเปิดตลอดเวลา
ก็คือ เกลี้ยงแล้ว
โอ้ยแล้วหนูจะกินอะไรอ่ะลูก
เอิญปั๊มนมมาเยอะมากแล้วคือไฟดับค่ะ อีกอย่างวันที่สิบสี่นี้เราจะไปเกาหลี
โอ้แล้ววันนี้วันที่เก้าแล้วที่สิบแล้วว่า
ใช่ คือประเด็น
อีกแค่สามสี่วันเอง
ใช่ที่เอิญปั๊มเอิญอ่ะเป็นคนไม่ค่อยปั๊มแบบเยอะไว้ให้ลูกเนาะก็คือปั๊มพอ
เออปั๊มสดๆกินหมดพอ
อ่าใช่ปั๊มพอที่ลูกจะ อ่า ที่เอิญจะไปเกาหลีอ่ะ
โอ้
ใช่เอิญมีธุระต้องไปเกาหลีประมาณเจ็ดวัน
ย โอ้แล้วทำไงดีอะทีนี้
คิดถึงลูกแน่ๆคิดถึงลูกคิดถึงลูกมาก
โอ
ตัวเอง้ถ้าเราไปเกาหลีป๊าป๊าจะคิดถึงลูกไหม
อุปุอุปุ โอ้โหไม่อยากไปแล้วเนี่ย
นายแม่
อยากอยู่กับไดมี่
เราเอาลูกไปต่างประเทศได้หรือยัง
ไม่ได้ลูกยังน้อยอยู่ครับ
จริงๆนะเอิญจะไปเกาหลีแล้วทีนี้เอิญก็เลยคิดว่าเออเอิญก็เลยไปสั่งนมผง
ในเมื่อแล้วมันไม่มีทางแก้
ใช่ก็เลยปั๊มนมอีกอย่างคือเอิญก็อยากจะเริ่มเบาการปั๊มนมมากขึ้นแล้ว
ใช่เพราะว่าตอนนี้เริ่มจะสี่เดือนแล้วเนาะ
ใช่เอิญด้วยความที่พี่ๆหลายคนแนะนำเอิญว่าไม่ต้องให้เอิญเอิญทำหน้าอกมาไม่ต้องแบบตุนนมเขาบอกว่าไม่ให้ตุนนมเพราะว่า
ขนาดนั้น
อะไรก็ไม่รู้นะแม่ๆหลายคนก็เม้นได้นะเอิญก็เอิญเอิญก็ทำตามเขาจริงๆนะ
อืม ใช
ก็เล่ยลองเอานมผงมาให้ไดเม่กิน
อ่ะ
ลองไปหนึ่งกระปุก
เป็นไง
ตอนนี้ก็คือลองอยู่แต่เอิญก็ปั๊มด้วยแล้วก็บางทีเอิญปั๊มไม่ทันก็ให้ลูกกินนมในกระปุก
อืมก็คือผสมผสานกันอยู่
ก็คือกินดี กินดีก็เลยสั่งมาเนี่ยสี่กระปุกไว้ในระหว่างที่เราจะไปต่างประเทศ
อ่า ใช
คือเอิญห่วงลูกมากเอิญกลัวว่า
่ อืม
ถ้าเราไปต่างประเทศลูกจะไม่มีนมกิน
ดังนั้นก็เลยซื้อจบ
ในระหว่างใช่วันนี้เอิญจะพยายามปั๊มนมให้มากที่สุดเท่าที่เอิญจะปั๊มได้
อืม
แล้วก็จะให้นมผงเสริมด้วย
โอเคไหมคนสวย
โหมันมีคิดถึงมากเลยอ๋อไม่บอกไปนะโอ้
อื ม
คิดถึงอ่ะ
ดูหน้าดิ หาเรื่องมากเลย
คิดถึงอ่ะ
<laughs>